สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ก็อยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น EP ที่ 237 แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันดีกว่านะครับ มูยองตระหนักได้ดีถึงความสับสนที่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขารู้สึก แต่มูยองก็ปล่อยให้พวกเขาคิดซะอย่างนั้น เนื่องจากการแก้ตัวคงไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นัก และอาจทำให้สับสนยิ่งขึ้น เพราะดันดาเลียนเป็นตัวตนที่สร้างความสับสนให้แก่ผู้อื่นเก่ง แม้จิตวิญญาณของเขาจะหายไปก็ตาม แต่มูยองยังคงเชื่อมต่อกับดันดาเลียน มูยองตัดสินใจที่จะรอจังหวะมากกว่า แรงกดดันจากเทพปีศาจดูแข็งแกร่ง ตอนนี้มูยองเข้าใกล้รอยแยกที่เกรโมลี่อาศัยอยู่แล้วจากการนำทางของดาบแห่งความโกรธเกรี้ยว ยังไงก็ตามออร่าของเทพปีศาจก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าใกล้รอยแยก นั่นจะใช่เกรโมลี่หรือเปล่า ถ้าพลังที่ทะลักออกมาจากรอยแยกเป็นของเกรโมลี่ก็คงไม่เป็นไรนัก แต่ถ้ามันไม่ใช่เกรโมลี่ล่ะ มูยองส่ายหัว เกรโมลี่ไม่เคยปล่อยออร่าที่ทำให้รู้สึกถึงการคุกคามเช่นนี้ และสถานที่ที่ออร่าอันน่าอึดอัดถูกปล่อยออกมา ก็ไม่น่าอยู่ที่รอยแยก จัดหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วออกไปตรวจสอบพื้นที่รอบๆ ให้ทุกคนซ่อนตัวเอาไว้ มูยองต้องคำนึงถึงความน่าจะเป็นที่เกโมรี่อาจจะเสียท่าไปแล้ว และสั่งให้ทุกคนซ่อนตัว หากออร่าที่ถูกปล่อยออกมาเป็นของเทพปีศาจที่สังหารเกโมรี่และฝ่ายปฏิปักษ์ มูยองจำเป็นต้องเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวังมากขึ้น แน่นอนว่ามูยองสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของอีกฝ่ายโดยไม่จำเป็นต้องเห็นตัว แต่ฝ่ายนั้นก็ย่อมสัมผัสได้ถึงมูยองเช่นเดียวกัน นั่นเป็นสาเหตุที่เขาส่งหน่วยสอดแนมออกไปเพื่อตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบ จากจุดที่อีกฝ่ายไม่สามารถหาเขาเจอได้ คุณอาจคิดว่านั่นอาจจะเป็นเทพปีศาจฝ่ายปฏิปักษ์ก็ได้ แต่พวกเขาจะปล่อยออร่ามุ่งร้ายออกมา เช่นนี้หรือไม่ และผู้ที่เล็งเป้าหมายไปที่เกโมลี่ แน่นอนว่าต้องมาจากฝ่ายที่สนับสนุน พวกมันจ้องกำจัดเผ่าพันธุ์ทั้งหมดที่ขัดขวางตนอยู่แล้ว หลังจากรอประมาณครึ่งวัน ทาแคนและหน่วยสอดแนมก็กลับมา พวกเขาจับปีศาจกลับมาด้วย ร่างกายของมันมอมแมม ใบหน้าบูดเบี้ยว แต่พวกเขาก็รู้สึกถึงพลังเวทที่แข็งแกร่ง บ้าไปแล้ว เมื่ออาซูนเห็นปีศาจตนนั้นก็สบถออกมา ขณะที่ทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ทาแคนเดินเข้าไปรายงานมูยองเกี่ยวกับปีศาจ ข้าเจอปีศาจมากมายเลย ดูเหมือนว่าจะมีมากกว่า1 ล้านตน โชคดีที่เราจับได้ตัวหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม มูยองถาม หัวหน้ากลุ่มอย่างนั้นเหรอ กลุ่มของใครกัน เลลาเจ เทพปีศาจแห่งสมรภูมิ ผู้ที่ตอบไม่ใช่ทาแคนแต่เป็นอาซุน อาซุนดูเคร่งเครียดกว่าทุกครั้ง มันแตกต่างจากตอนที่เขาสั่นกลัวเมื่อมองแอนโทร เขาเหมือนรู้สึกถึงความชั่วร้ายของมัน เลราเจหรือ <laughs> เทพปีศาจลำดับที่ 14 เลราเจ มันเป็นเทพปีศาจที่เกี่ยวข้องกับสมรภูมิรบโดยแท้จริง และเงื่อนไขในการดับสูญของมันนั้นง่ายมาก นั่นคือการพ่ายแพ้ในสงคราม มูยองสามารถกำจัดมันได้ หากทำให้มันพ่ายแพ้ในสนามรบ ยังไงก็ตามในสงครามทุกครั้งที่ผ่านมา มันยังไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียว แต่ตอนนี้ข้าขอเตือนเจ้าจริงๆ ถ้าหากยังอยากมีชีวิตที่ยืนยาวอยู่แล้วก็ อย่าเป็นศัตรูกับเลราเจ อาซูนพูดด้วยความจริงใจ มูยองลูบคางครุ่นคิด เลราเจเป็นเทพปีศาจที่แข็งแกร่งแน่นอน มันเป็นหนึ่งในคนที่โดดเด่นที่สุด อย่างน้อยก็ในสงคราม มูยองมีกองกำลังและไพ่ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้น้อยกว่ามัน ประการแรก มีราชาปีศาจมากกว่า 30 ตน ภายใต้เลราเจ พวกมันอาจอ่อนแอกว่าเอนโทร แต่หากเผชิญหน้ากับพวกมันทั้ง 30 ตนในคราเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หากมูยองกำลังไปที่นั่น นั่นก็ไม่ต่างอะไรจากผีเสื้อที่บินตรงไปหาเปลวเพลิง มูยองรู้สึกได้ถึงสายตาอันแหลมคมที่กำลังทิ่มแทงเขาอยู่ใกล้ๆ มูยองเผชิญหน้ากับความยากลำบากหลายครั้ง และไม่เคยแพ้จนถึงตอนนี้ ดูเหมือนว่าเขาเชื่อว่าตนสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สำหรับสถานการณ์นี้เขาไม่สามารถหาคำตอบได้ แม้ว่าจะคำนวณตัวแปรหลายตัวก็ตาม ฉันควรสอบถามมันอย่างละเอียดกับไอปีศาจหัวหน้าตนนี้ หากเขาต้องการที่จะเข้าใกล้ ศัตรูอย่างละเอียดแล้วก็ต้องซักถามประวัติจากปีศาจตนนี้ก่อน กองกำลังปีศาจจำนวน 2,200,000 ตนนั้น ราชาปีศาจอีก 30 ตนที่ทำงานให้กับมัน นั่นหมายความว่ามันเป็นกองกำลังขนาดมหึมาที่ประกอบไปด้วยกองทหารขนาดใหญ่กว่า 30 กอง 2 ตนในนั้นอยู่ในระดับเดียวกับชาซาซา หัวหน้ากลุ่มยังกล่าวอีกว่าที่เรจาเลสนำกองทัพเข้ามาในดินแดนแห่งนี้ก็เพื่อจัดการกับเกรโมลี่ และสิ่งที่มันบอกย่อมเชื่อถือได้อย่างแน่นอน เนื่องจากตอนที่มูยองถาม มูยองทำการเปลี่ยนมันเป็น undead แล้ว เมื่อมูยองฟังเรื่องนี้ ก็เดาได้แล้วว่าเรจาเลสอาจรู้เงื่อนไขการดับสูญของเกรโมลี่ <laughs> ขนาดฉันยังไม่รู้เงื่อนไขการดับสูญของเกรโมลี่เลย ดันดาเลียนบอกว่ารู้เงื่อนไขการดับสูญของเทพปีศาจทั้งหมด แต่นั่นเป็นเรื่องโกหก เขาสามารถเข้าใจเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่ามูยองต้องหาข้อมูลสำหรับส่วนที่เหลือด้วยตัวเอง นั่นยังไม่พอ เขายังไม่มีข้อมูลมากพอ ที่จะเอาชนะเลราเจได้ เหลือแค่ติดต่อกับเกโมรี่ให้ได้และร่วมมือกัน อย่างไรก็ตามตอนนี้ทางเดินสู่รอยแยกโดนขวางเอาไว้ มูยองส่ายหัว เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ความเป็นไปได้ที่จะเอาชนะเลราเจได้ก็คือ 0% แม้ว่าเขาจะเป็นพันธมิตรกับเกรโมลี่อย่างลับๆ ความน่าจะเป็นนั่นก็ไม่เกิน 1% เทพปีศาจที่เก่งกาจในสนามรบ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเขาในสงคราม เขาจำเป็นต้องพุ่งเข้าใส่ความพ่ายแพ้ หรือไม่ คำตอบคือไม่ มันเป็นการดีกว่าที่จะถอยออกมาเพื่อเตรียมตัวและคิดถึงวิธีการอื่น เราจะถอยกันก่อน เขาตัดสินใจถอยเนื่องจากเขาไม่สามารถตอบคำถามสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันได้ การเอาชนะเทพปีศาจทั้งหมดคือภารกิจที่มอบให้กับเขา แต่ความน่าจะเป็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือศูนย์ ตอนนี้เขาไม่สามารถทำอะไรกับเลลาเจได้ เขาจะทำอย่างไรกับเทพปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าเขากันล่ะ เขาต้องตรงเข้าไปรับความพ่ายแพ้อย่างนั้นหรือ นั่นเป็นสิ่งที่โง่เขลานักหากทำลงไป เขาจะกลับไปและปรับปรุงตนเอง เพิ่มกองกำลังให้มากขึ้นและเสริมสร้างความแข็งแกร่ง แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ ความจริงคือพวกเขาไม่สามารถเอาชนะเลลาเจเพียงลำพังได้ หรือจะหาความร่วมมือกันจากเทพปีศาจฝ่ายปฏิปักษ์ แต่หากเขาไม่ได้รับการยอมรับจากเกรโมลี่ มันคงเป็นการยากที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าเทพปีศาจฝ่ายปฏิปักษ์ตนอื่น ในตอนแรกเหตุผลที่เขาพยายามได้รับการยอมรับจากเกรโมลี่ก็คือการควบคุมเทพปีศาจและสร้างความสับสน แล้วฉันจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ เขาขบฟันแน่นและรู้สึกกดดัน เขาคิดอะไรโง่ๆเช่นนั้นได้อย่างไร เขามั่นใจในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ได้อย่างไรกัน เขาไม่เข้าใจ และไม่แม้แต่จะพยายามเข้าใจ เพราะเขายังไม่กลายเป็นมูยองได้อย่างแท้จริง นายไม่ยอมแพ้เร็วไปหน่อยเหรอ เสียงดังก้องอยู่ในหัวของเขา มูยองขมวดคิ้ว ไม่สิ ดันดาเลียนที่สวมหน้ากากของมูยองต่างหากที่ขมวดคิ้ว ได้ยังไงกัน จิตวิญญาณของเจ้าต้องหายไปแล้วนี่ สัญญาเกิดขึ้นเมื่อมูยองตกลง ดันดาเลียนสามารถควบคุมร่างกายของมูยองได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นดันดาเลียนก็เริ่มเลียนแบบมูยอง เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะเป็นมูยอง แต่มันไม่สามารถเข้าใจได้ ที่มันไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จ ฉันก็แค่ซ่อนจิตวิญญาณของตัวเองเอาไว้ ตัวตนในหัวของตนเองกำลังเยาะเย้ยมัน ดันดาเลียนปั่นป่วน ซ่อนวิญญาณเอาไว้อย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ ยิ่งไปกว่านั้น มันยังสามารถซ่อนโดยที่ดันดาเลียนผู้ซึ่งควบคุมร่างกายอยู่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ ขอบคุณนายมากนะ ดันดาเลียน ที่ทำให้ฉันรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง เสียงของมูยองตัวจริงดังขึ้น ดันดาเลียนเบิกตากว้าง อย่าบอกนะว่ามันคาดคะเนเงื่อนไขการดับสูญของข้าได้แล้ว อันนี้คือดันดาเลียนคิดนะฮะ มูยองซ่อนตัวตนไว้และค้นหาความลับทั้งหมดของมัน ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษหรอกนะ แค่ห้ามให้ใครรู้ชื่อจริง ห้ามทำภารกิจล้มเหลวไงล่ะ ภารกิจที่ว่านี้คือภารกิจของร่างกายที่ควบคุมเอาไว้ และดันดาเรียนก็สรุปว่าภารกิจของมูยองนั้นมันเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายเงื่อนไขที่หนึ่งก็ถูกเปิดใช้งาน ตอนนี้เงื่อนไขในการดับสูญของดันดาเลียนจะครบทันทีที่มูยองเรียกชื่อจริงของมัน หยุด เจ้ายังต้องการความช่วยเหลือจากข้าในการทำลายล้างเทพปีศาจตนอื่นแต่แม้ว่ามันเป็นไปไม่ได้สำหรับเจ้า แต่มันเป็นไปได้สำหรับข้านะ ถ้ามีข้าอยู่ เจ้าจะสามารถเข้าใจทุกอย่าง จากพวกมันได้ และเอาชนะพวกมันได้ ดันดาเลียน นายมันก็ทำได้แค่เลียนแบบ นายครอบครองร่างกายของฉัน แต่ไม่ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับฉันเลย เขาจะถอยง่ายๆเมื่อเลราเจอยู่ต่อหน้าอย่างนั้นหรือ มันช่างโง่เขลาเหลือเกิน แม้ว่ามันจะดูเป็นไปไม่ได้ เขาก็ไม่ควรสรุปผลลัพธ์ก่อนที่จะได้เผชิญหน้า อย่างน้อยนี่ก็ไม่ใช่วิธีการที่มูยองชอบใช้ แม้ว่าดันดาเลียนจะเลียนแบบมูยอง แต่เขาก็ไม่สามารถกลายเป็นมูยองได้ สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่การลอกเลียนแบบ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแปลกๆ ยามที่ดันดาเลียนคลุมร่าง จาเมตครั้งหนึ่งนายเคยเป็นมนุษย์นี่ แล้วนายกลายเป็นเทพปีศาจได้ยังไงกัน ดันดาเลียนบีบหน้าอกตัวเอง แม้แต่มูยองก็รู้สึกประหลาดใจเมื่อแอบดูความทรงจำบางส่วนของดันดาเลียน เขาไม่อาจเข้าใจได้ทุกอย่างเนื่องจากช่วงเวลาที่ดันดาเลียนใช้ไปนั้นเยอะเกินไป อย่างไรก็ตาม มีเรื่องหนึ่งที่มูยองรู้ นั่นคือดันดาเลียนไม่ได้เป็นเทพปีศาจตั้งแต่แรก มันเคยเป็นมนุษย์ เจ้าจะต้องเสียใจหากรู้ความจริง เจ้าจะหลงทางจนสูญเสียเป้าหมาย เพราะไม่มีความหวังอยู่ในโลกใบนี้ มันเดินโซเซ ฟุบ ปีกของเขากางออกและเริ่มลุกไหม้ เปลวเพลิงแผดเผาดันดาเลียนในร่างของมูยอง เปลวเพลิงแห่งการชำระล้าง พลังของกาเบรียลได้ถูกเปิดใช้งานชำระล้างจิตวิญญาณ ให้บริสุทธิ์จากความเสื่อมถอย ดันดาเลียนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นทั่วทั้งร่างของเขาก็ถูกเปลวเพลิงเผาไหม้จนกลายเป็นสีดำ และวิญญาณของดันดาเลียน ก็หายไป ตุบ มูยองลุกขึ้นยืนหลังจากยึดคืนร่างได้ ในขณะที่ยังมีควันลอยคลุ้งอยู่รอบๆ เขาน่าจะตายไปแล้ว แต่มูยองเป็นผู้อมตะ เขาไม่ตายง่ายๆเพราะถูกไฟไหม้ มูยองมองดูท้องฟ้า ขอบคุณที่กองทัพของเขาไม่ได้รับความเสียหายใดๆ เขาแสดงออกอย่างซับซ้อน ขนาดความรู้สึกที่ยังหลงเหลืออยู่ มันยังน่าอึดอัด มูยองเห็นความทรงจำของมัน แต่เขาไม่รู้ว่าอะไรจริงหรือไม่ในนั้น หมายความว่าความทรงจำของมันขาดความถูกต้อง โซโลมอน โลกที่ถูกทำลาย และอาจรวมไปถึงเทพปีศาจตนอื่นๆด้วย มูยองส่ายหัวผลลัพธ์ไม่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เขาต้องทำยังเหมือนเดิม มูยองสร้างผิวหนังขึ้นมาใหม่และเหม่อมองไปยังที่ห่างไกล ดันดาเลียนเอาแต่พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มูยองยังคิดว่ามีโอกาสอยู่บ้าง สกายลอร์ด ดูเหมือนว่าดันดาเลียนไม่รู้ว่าร่างนี้เป็นที่น่าหลงไหลของเหล่ามอนสเตอร์ โอ้โห จบไปแล้วนะครับ ก็ ผมน่าจะเดาแผนการของมูยองออกนะ มันน่าจะไปทำให้สกายลอร์ดปิ๊งนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า ตอนต่อไป EP ที่ 238 ใน EP หน้า